ก่อนสิเซอร์ไพรส์วันเกิดน้องก็มาเบิ่งไอ้ถั่วเนาะค่ะเนาะ ถั่วเพิ่นปลูกอยู่ข้างไอ้ร้าน ร้านค้านี่ล่ะจ้ะ ร้านตามสั่งนี่ล่ะ พื้นที่มันว่างเพิ่นก็เลยญาติพี่น้องเพิ่นเลยมาปลูกเนาะค่ะเนาะ งามไวไวพี่น้อง ถั่วบ่แม่นสองอาทิตย์นี่ติงามแล้ว จักหน่อยก็เป็น ออกผลผลิตออกหน่วยออกหมากแล้วเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้เป็นวันเกิดน้องเนาะ สิมาเซอร์ไพรส์เพิ่น สั่งพิซซาให้เพิ่น เดี๋ยวสิเซอร์ไพรส์น้อง สั่งพิซซาให้เพิ่นเนาะค่ะเนาะ
นั่นแม่ประภามันนั่นแม่คือมันคือบ่เห็นบ่เนี่ย
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้ อั่น สิมาเซอร์ไพรส์น้องสาวเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้วันเกิดเพิ่น
บ่มื้อเช้าก็ได้
วันเกิดน้องสาวแต่ว่าเพิ่นบ่รู้ดอก
ได้ใบนั่น
ว่าเอื้อยสิเซอร์ไพรส์เพิ่น วันเกิดเขา วันเกิดน้องสาวนะคะ
ขายของขายอัน
ซื้อพิซซา พิซซาหน้าตรงข้ามนี่ล่ะ มาเซอร์ไพรส์เพิ่น เพิ่นบ่รู้เรื่องดอก
นำให้เพิ่นโลดมันบ่มีทอนเลย
เดี๋ยวเพิ่นสิตื่นเต้นเนาะค่ะเนาะ
น้องอ่ะถ้าจะได้ขายอันนั้นอยู่
อืม กำลังสับบักหุ่งป๊อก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 
ตำมะละกอด้วยนะคะ
อืม
กับต้อนโคโลเคเลเด้อกรอบกรอบพี่น้อง
สับบักหุ่งขาย มื้อละสองสามครกตื่มกันเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้วันเกิดเด้อค่ะ แต่ว่าแฮ่งมาตำบักหุ่งขายป๊อกป๊อกอยู่นี่ เจ๊ต้อยริมทางนะคะ
ทำมาหากินจ้า วันเกิดกับวันบ่เกิดก็เกิด
ตำบักหุ่งนี่บ่ต้องเอามีดสองคมเด้อพี่น้อง คันเอามีดสองคมมันบ่แซ่บเนาะค่ะ เอามีดจั่งซี้ล่ะ สับตอนโคโลเคเลคือเราไปนานี่ล่ะ <laughs> มันจั่งแซ่บ
กรอบกรอบค่ะกรอบกรอบ
มะละกอกรอบๆนะคะ มะละกออยู่บ้านค่ะ
อืม อืมกรอบกลมๆอยู่ค่ะนี่นะจ้า
ตำบักหุ่งตามใจลูกค้าเนาะค่ะเนาะ ว่าใส่หมูยอว่าซั่น
ยอปลาหมึก
ใส่หมูยอกับปลาหมึก
แซ่บจ้า
อืม ตามใจลูกค้า
ว้าย
มีมะเงกด้วยนะคะ มะกอกค่ะ มะกอก
<laughs>
แล้วก็ปลาหมึก แล้วก็หมูยอนะคะ ลูกค้าวัยรุ่นเนาะค่ะเนาะ มาสั่งหมูยอใส่กับปลาหมึกเด้อแม่ว่าซั่น ลูกค้าวัยรุ่นนะคะ น่าอร่อยจังเลย ตำป่าซ้ำปะปี
อืม
ใส่ปลาหมึกหมูยอนะคะเนาะ
ตำอยู่ในป่าจ้า
ตับอยู่ในป่า
<laughs> ทางหลังเป็นป่า
แซ่บๆเลยค่ะเด้อ
แล้วเดี๋ยวมันจะละลาย
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
ไม่เขาเรียกเขาเรียกน็อกมืด
Happy birthday to you.
ลำรวยๆแล้วอีหล่าเด้อ ทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยมีแต่แนวดีๆขึ้นมาเด้อ
ขอให้ขายดีขายวันขายคืน
เป้าสะแม่ทันที่เอาครบอายุมันหลายโพดนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่าพ่อค่ะ
เออ
ได้ถ่ายวิดีโออืมนี่เด้อลืม
อืมเอาคือว่าไทยอ่ะ อืม
เด้อจ้านี่ละเสื่อนพิซซ่าหน้ายังละต่อยนี่เขาเอาหน้ายังให้
ฮาวายเอียน
นางหยัก
เออ
ฮาวาเอียนตินี่อืม
ฮาวาเอียน
แซ่บแซ่บ
อันบาสิเอาอันเทียนอันตามอายุ
มีพี่สาวคนเดียวเนี่ยแหละจะซื้อให้ในงานวันเกิดเด้อจ้าเด้อสิจำบ่ลืม
อัน เทียนตามอายุเขา เขาเลยบอกว่าอาอายุอันนั้นมันเกินเทียนกล่องหนึ่ง
<laughs>
<laughs> ก็เลยได้เทียนเล่มเดียวมาใส่
ครั้งแรกในชีวิตที่มีคนซื้อเค้กวันเกิดให้ <laughs> โอ้ย
มาเซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์น้อง
ปลื้มค่ะปลื้ม
ถาดจำนี่ล่ะบ้านเฮาเนาะ
อืมทำนี่ก็รู้แล้ว รู้อลังการแล้วพี่ <laughs>
อลังการงานสร้าง <laughs> ไปลักไปลักสั่งฟังนั่นเนาะค่ะเนาะนี่เนาะมาจัดงานวันเกิดให้น้องจำนี่ก็มีความสุขแล้วเด้อต้อย
อืม อืม จ้า
หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยค้าขายกำลังรวยๆเด้
สา ธุ สาธุสาธุ
อ ห่างไกลจากโรคโควิด
พรพรที่อวยพรมาย้อนขึ้นผู้ให้ <laughs>
<laughs>